ไอ้อย่าตีกัน ไอ้ป้าอย่า ยืนยืน โอ้ยกูสงสารเพื่อนกู
กูไม่สงสาร มันเหมือนหนูตะเภาอ่ะ
ไอ้ชื่อปาน เหนื่อยเว้ย ไอ้เหี้ยคำเหนื่อย คำเหนื่อย
โอ๊ย
ขึ้นทางโดน
เฮ้ยเดินมานี่ดิ
ไอ้ฟ้ามันพี่พี่ฟ้ายืนก่อนฟ้ายืนก่อน
ให้อย่าเพิ่งแกล้งน้องดิเออ
มันวิ่งไม่ทันไง อันนี้จับเวลาใช่ไหมอ่ะ
ห้านาทีครับ
สิบห้านาที
เพิ่งผ่านมาสองนาที
อ๋อเดี๋ยวจะลากเชือกกลับมาด้วยเหนื่อยแล้วว่าสิบห้านาที
แต่ยังไม่มีใครวิ่งถึงสิบนาทีครับ
ปล่อยมันปล่อยมันไปไม่นานนั่นแหละ
ตั้งแต่เปิดมาก็มีที่แปดนาที
ปล่อยมันไว้นานๆ
แล้วมันจะร้อนหน่อยครับ
มันยังพยายาม ไอ้เหี้ยเป็นคนดี
ปล่อยมันปล่อยมัน
ดีแล้วที่ที่มีเชือกลาก เหนื่อย
น้องปล่อยมันอย่าแบวมันเข้ามา เพิ่งสองนาทีเองเล่นไปเลย
เลย
เอาอีกเพิ่งสองนาทีเอง เพิ่งสองนาทีเองเหลือสิบนาที
ยังไม่ถึงสองนาทีแล้ว
เป็นไงบ้าง
ร้องไห้ไอ้เหี้ย
เอาอีกปล่อยมันไปอีกปล่อยมันไป
เอาเลยสิบห้านาที
เอาเอา
แกล้งอ่ะ
โอ้
บอกมันได้แล้วมึง กูไปตักน้ำกูตะคริวขึ้นลงมาแล้วเห็นควัน คนอื่นกับเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ
เป็นไงมั่ง Are you okay?
รอมันยืนก่อน ผลักดัน
<laughs>
แล้วทำไมฟ้าล้มตลอดอ่ะ
พอเถอะสงสารไอ้ฟ้า
ไม่เอา
ให้มันเล่นอีกมันอยาก
ยังเหลืออีกกี่นาทีเนี่ย
สิบนาที
ไปสามนาที
อืม
ไม่ทันนาที เปลี่ยนตัวได้ไหม
ไม่ได้
tag team ตัวได้เป็น tag team ได้
เปลี่ยนตัวได้เหรอ เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปล่า ใครจะลงไปจ้อเจ๊หมวย
นาทีเดียวไม่ได้กูเตียงอยู่
เปลี่ยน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 
ไม่ตายเข้าไป หัวติด
พี่ทองเข้าไปแล้วเปลี่ยนตัว
โอ๊ย ไม่อยากไม่เพลงใจ เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยเขาไม่เปลี่ยนไม่มีใครเปลี่ยนเล่นต่อ วิ่งต่อไม่มีใครเปลี่ยน ไม่มีใครเปลี่ยน
ไปไม่มีใครเปลี่ยน
เปลี่ยนเถอะ
พี่ปานเล่นเปล่า
เปลี่ยนเถอะ ฟ้ามา
พี่ปานเปลี่ยนตัว
มามาเร็ว เร็วเร็วมา
เอาฟ้าออกหรือฟ้าเอาแฮกออก
เอาเอาเอา เอา เอา
น้องป่านมาแล้ว
พี่ก็เอาไปเดี๋ยวเจ้าเข้าไปเล่นไอ้ไปอยู่ไอ้เหี้ย
เอา
เจ้าให้ฟ้าอยู่ อ่าสภาพตอนก่อนลง
โอ้ย
ฟ้าฟ้าฟ้า
ขำเพื่อนไปเยอะอะ
ถุงเท้าด้วยโจ้
เท้าด้วย
เพิ่งห้านาทีเอง เหลือสิบนาที
ไอ้ข้างนอกก็เหนื่อยเลยไม่ใช่ข้างในเหนื่อย
เอาอายุอะไรดี เดี๋ยวใครดูไอ้ฟ้าหมุนเองนะใครดูนะแม่งใคร
เฮ้ยบิ๊กเดินได้เลยเดินได้เลย
ไอ้เหี้ยวิ่งถอยหลัง ฟ้าจะถ่ายใครไหมวะ
ฟ้าคนทิ้งตลอด